คือมันไม่มีอะ <laughs> คือมันไม่มีจริงๆอ่ะพี่คือแบบ ผมไม่บอก
โอ้โหท่านี้เท่นะ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าในอนาคตสักวันหนึ่งผมจะตอบได้ว่าอยากจะกับใครมากที่สุด
เอาอักษรย่อ
ใช่ครับ
อุดอุด
ผมไม่อยากตอบไม่อยากตอบ
เอาอักษรย่อ
ใช่
อักษรย่อได้ไหม
ใช่
เฉลยไปเลยก็ได้ที่จะถามถึง
ขออักษรย่อ อักษรย่อ
อยากให้ผมตอบว่าอะไร อยากให้ผมตอบว่าอะไรผมรู้
อะไรก็ได้อะไรก็ได้ตอบมาเลย
อยากให้ผมตอบว่าอะไรผมรู้
ชื่อเล่นชื่อจริงแต่อักษรย่อ
อักษรย่ออะ
เอาผมพูดตรงๆนะคือพยายามในแบบในเวลาผมไลฟ์เนี่ยคือผมพยายามเลี่ยงไม่ตอบนะผมก็เห็นมีแต่คนถามเยอะไปหมด คือที่ผมเงียบผมไล่หาเลย
อ๋อเห็นหมด
ผมเห็นหมดนะเอาจริงผมแบบ ผมก็แบบ ถามเป็นถามเลยจริงๆเลยผมแบบ
ใช่แน่ๆใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไหม
จะเอาให้ได้นะ
ทุกคนลองเดาอะลองดูอะคือผมไม่รู้ผมไม่รู้ ผมไม่รู้จริงๆลอง
รอเฉลย รอเฉลย
อ่ะตัวย่อตัวย่อตัวย่อ
ไป ผมไม่รู้จริงๆผมรู้จริง
เอ๊ะ
เชื่อไหมครับจริง
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ผมไม่รู้จริงๆแล้วผม
หน้าเรามีพิรุธ
เออหน้าพิราบมากอะ
หน้าเรามีพิรุธ
ผมเป็นคนแบบนี้แบบอยู่แล้ว
อ๋อ หลายรอบ
เก่ง
เออ
แล้ว
เขาจะด่า